ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่ผ้ารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามตัวเลขและแนวทางในยินว่าเจนุชเจดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลังจาก ไปขอโชคขอชัยได้มาแล้วบ่ท่านได้ไปปลงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำมาหอดบ้านเหตุการณ์สิเป็นแนวใดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปฟังพร้อมๆกันเนาะก่อนจะไปชมคลิปนี้ขอฝากได้ด้วยพี่น้องฝากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เจนุชปัจจุบันจิจ้าจังไหนครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปฟังพร้อมๆกัน ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากได้ด้วยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่ผ้ารวยน้ำแน่ ว่าไรสิยายห่างครับพี่น้องขอไปฟังเจนุชเพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าครับเชิญครับ เจนุชครับวันนี้เจนุชครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืมเจ้อันเป็นจังไดคือว่างวดที่แล้วนี่เจ็ดศูนย์เข้าเต็มๆบ่
นี่เด้นี่เด้
ว้ายเต็มเต็มเลยเนาะ
โอ้เข้าเต็มๆเลย
เอ้ย
บัดนี้ตอนเจ็ดศูนย์ไปขอคือบ่บอกพ่อไว้แน่
ว้ายเจ้าอยู่ไสล่ะ
มันก็อยู่บ้านนี่ล่ะอยู่ใกล้เจ้านี่ล่ะเอาโทรบอกแน่ก็บ่
เจ้าบ่มาเด้
เออ
ต่อยโอ้ยดัง
สองตัวล่าง
โอ้ยบัดนี้จะเป็นอ่อนซ้อนเนี่ยนะสอยเส้นใหญ่เนาะอืมนี่มันคักหลายเนาะเออ
เอาเบิ่งคักๆอ่า
เออพุ่นน่ะโอ้ย
ผู้ใดซื้อให้
เออ เอฟซี
เพิ่นถือเลขอัน
เออ
อิหยังก่อสูหนึ่งศูนย์หก
แปดหกห้า
โอ้
งวดนั่นน่ะ
นึง
เต็มเต็มเลยไหม
เต็มๆเลย
แล้วก็แฟนฝรั่งก็
สามโตเลย
อืม
ถือหลายแม่นบ่
อืม
โอ้ก็ได้ตั้งสองล้านพุ่นเนาะตอนที่เขาซื้อซองให้ตอนได้สองล้านพุ่นเด้
เออ โอ้ได้สองล้านเขาเลยให้ทองเส้นหนึ่งเลย
เทิงเก
แม่น
อืม
โนดถือกนำ
อืมเจน
ต่างคนต่างได้นะ
โอ้ต่างคนต่างได้แต่ว่าเงินถือเขาบอกว่าเขาถือนำเขาเลยส่งมาให้
เขาก็ให้อีกเออ
เขาให้เองเลย
อืม เออโอ้ใจปั๊ม
สองเด้งเจนุชได้สองเด้ง
สองเด้ง
ได้สองเด้งได้งวดน่ะ
อืม เออโอ้โธ่ อืม
เอาโชว์อันเก่าหน่อยครับผม
อืมเอาอันเลขอันตัวเมื่อนั้นนี้ไปไปขออยู่ไสก่อนนี่เลขอันตัวนี้
อัน เอา
อันนี้มันมาอันมันมีขออยู่นี่ของเจ้าของเองนั่นล่ะเนี่ย
เออเออเออของเจ้าของเองเนี่ยเออไปขอนำผู้ใดก่อน
เออ
อันมื้อนั้น ที่เจ้าไปบนน่ะแหม
เออไปบน
โอ้ไปบนอยู่นี่
อืม
เออ
โอ้ผีนั่นล่ะ
เอาโซ่โซ่ตัวเก่าก่อนอันเลขแฟนฝรั่ง
ไป ไปไปบนน้ำยาสินเหียนบ่
ฮะ
ยาสินเหียนบ่
อันบ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสงสัยแม่ย่าสิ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 มาหา
เออเออเออ
อืม
เว้าอยู่นี่ล่ะบนอยู่ผู้เดียว
เออเออ เออบนอยู่ผู้เดียว
มาเลยใส่สิ้นเหียนนั่นล่ะชุดแดง
เออ เออ
ใส่ผ้าสบายสีเหลืองมาเลย
อืม เจ้าบนว่าจั่งใดให้
อืมอ๋อ
ว่าอั่นถ้าเลขเข้างวดนี้ก็
เออ
สิเอานี่มาให้เด้อขนมข้าวต้มระว่าจั่งซี้
อ๋อ โอ้เอาของอาหารหวานข้าวหมากผู้
แม่น
เอา
บุรี
เบิ่งเบิ่งดีเอ็นเอ
ในโชว์ให้เอฟ ซีดูหน่อยครับงวด
นี่อะมา
ก่อนมันเข้า
งวดงวด
เขา
บ่
งวดที่แล้ว
มันเข้าตัวนี้แหม
โอ้เข่าเจ็ดว้าเข่าเจ็ดศูนย์นี่ปัดโถครับเอฟ
เขาล่างล่างพร้อมเด้เออเลข
ซี ครับตรงๆเลยตัวนี้แม่
ตรงตรงเลย
ล่าง
ป๊าดเป็นเลขลางแต่ว่าผู้ซื้อก็สิซื้อบนซื้อล่างอะเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิซื้อกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะผู้ซื้อก็ได้แต่ว่าหั้นเข้าตรงๆเลยเจ็ดศูนย์
เขาเน้นล่างเด้
อืมเอาเน้นล่างบ่เลขตัวนี้
อืมล่างอย่างเดียวแต่ว่าซื้อบนน่ะสมมุติว่าซื้อล่างห้าใบซื้อบนใบเดียวจั่งซี้นะ
โอ้ อืม โอ้อืมคือว่าลอตเตอรี่เราเน้นแต่ล่างเนาะบ่ได้เน้นบน
แม่น
แม่น
เออบัดนี้ตกลง อั่นเจนุชนี่สิไป แก้ให้เพิ่นมื้อใดโอ้จั่งใดก็เอาความฝันให้ฟังก่อน
เพิ่นมาทวง
อืมเพิ่นฟังเลย
เพิ่นมาทวง
อืม
อืม
ได้สองสามมื้อคืนหลังนั่นล่ะเลขออกเนาะ
อืมเออๆๆ
เพิ่นก็มา ตอนแรกก็เขามาเขย่ามาเคาะประตูสองเที่ยวสองหน้าต่างสองเที่ย
เออ
แบบเราตื่นเนาะก็เลยนอนไปได้พักหนึ่งจั่งใดมาล่ะค้ำคอเราก่อนแหม
เออ โอ้
อืมเฮ็ดจั่งใด
มากำมาจั่งซี้เราแหม
โอ้
เอามือน่ะบ่
เอามือเขย่าเขย่าเขย่า
เออ
ปลุกติ
เออเขย่า อั่น
ปลุกปลุกปลุกหรือว่า
บ้าน
นอนนอนหงายบ่คือนอน
แนวไหน
ก็นอนหงายเขย่าข้อยจั่งซี้เลยแหม
คว่ำนอนหงายอยู่ โอ้จับจับปางสิเลย
เออจับขึ้นเลยแหมเขย่าเขย่า
โอ้
จับแอวข้อยก็เขย่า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 
เออ เออ
จับโตเขย่าเลย
ลืมบ่ลืมอิหยังทำนองว่าคันแข้วข้อยแรงนะคันแข้วข้อยหลายข้อยก็คิดพ้อโอ๊
เออเออ ว่าเอาว่าจังไดก่อนว่า
ลืมบอดเลย
อั่นเพิ่นทำนองว่าเพิ่นฮือฮือใส่ข้อยแหม
เออเออ
คางฮือฮือใส่ข้อยคือจั่งเพิ่นสูนอิหยังแหละ
เออ เออเออ
ข้อยเลยคิดพ้อโอ๊ยบ่ลืมเด้อข้อยว่าจั่งซี้
เออ
เมียข้อยว่าบ่ลืมเด้อตามสัญญาอยู่เลยว่าจั่งซี้
อืม เออเออ
บ่ลืมจั่งใดก็บ่ลืมเลยว่าจั่งซี้
อืมที่
ก็เลยโอ๊ย
ที่ไปให้อยู่ที่เอาแนวมาให้อยู่
ให้อยู่พอนอนได้พักหนึ่งเอาอีกแล้วบัดนี้
เออ
สองรอบสามรอบพู้นนั่น
โอ
เจ้าบนห้ยังเพิ่นไว้
บอกเอาขนมบนเพิ่นว่าให้เลขเขาตัวนี้เออ
ขนมข้าวต้มบ่
อืม
พวกขนมจั่งซี้บ่
ขนม
อืมอ่ะ
กับน้ำแค่นั้นเองบอกเลา
อื ม
ถ้าเลขเข้าเด้อสิเอาขนมกับน้ำมาให้
อืม อืมอืม อืม
มื้อแลงนี่ล่ะเนาะสิไปเลี้ยงเพิ่น
เว้าแค่นั้นล่ะเออ
เออ อืม
ก็เลยเห็นเลยโอ้เลขเข้าเลขเข้าอีหลีตั่วนี่ว่ะ
อืม
อืม
ก็เลยได้
ก็เลยได้
เออ
ก็เลยเข้าอีหลีเลขเลาน่ะ
เออบัดนี้ก็เลยสิไปทำตามสัญญา
อืม
แม่น
อืมสิได้ไปอั่นเอาของไปแก้บนเพิ่น
ให้เพิ่นนั่นแหล้ว
ไปบ่ได้ละยาย
ไปแก้บนนี่สิสิขอเพิ่มบ่ขอต่อบ่
ฮะ ขอต่ออยู่
เอาเพิ่นตีความฝันเพิ่นดิ
ขอต่องวดอยู่บ่
บ่หลาบอ่ะ
ฮะ
เพิ่น
บ่หลาบอ่ะ
นี่นี่บ่
ตีความฝันเรา
นี่ตีความฝันนี่ตีความฝันเองนี่
โอ้อันนี้
หันนะพี่หันนะพี่
ตีเอง
ฝันอันฝันว่าเขามามาเขย่าน่ะ
อ่านี่ล่ะ
หันนะพี่นะแม่เอ
เอาเลขเลขหางหรือเลขหกอยู่ข้างหน้า
อ ห้าสี่หกห้าสี่ศูนย์
ที่ว่ามันหัวเอาหัวมาจู้กันไหม
เออ
สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับพี่น้อง
นี่ล่ะเลขที่
อืมอืม
โอ้ผู้หญิงบ่มา
แม่น
อืม
ผู้หญิง
บีบ ก็เลยตีสี่ศูนย์
อืม
แม่น
เพิ่นเป็นผีเนาะเพิ่นตายแล้วเนาะ
เป็นผีแม่นมันตายแล้วเนาะ
ต้องสี่ศูนย์เนาะ
อืมเพิ่นนั่นเพิ่นตายแล้วก็เล่นว่าตีเป็นศูนย์
ได้ยินว่าไรเรื่องไรเรื่องเหมือนกัน
โอ้
โอ๊ย
นอนละเมอเนาะเจนุช
อืม
นอนบัดใดก็เอ้อๆๆๆขึ้นอยู่เว้ยมันว่าคือเป็นจั่งซี้เนาะมาเพิ่นมาทวงแล้วเด้อว่ะ
เออ จักหน่อยเนี่ย เออเอา
ห้องห้องครับห้องเลยเหรอจี
มาทวงสัญญาเลย
ในใจคิดว่าแม่นมาทวงบ่
เอา
ในใจคิดว่าแม่นล่ะมาเพิ่นมาทวงเลยแหละในใจ
เพราะว่าบ่ทันได้แก้เนาะ
เออเนี่ย
ห้องครับห้องเลยเหรอจี
อื
ดอกแ
ม
<laughs>
ค่ะ เอฟ ซี ตีเบิ่งเด้อ
เอออัน
ส่วนตัวอืม
ห้าสี่ศูนย์
อืม
สี่สี่ศูนย์
ผู้หญิงมาเขย่าก็
สี่หนึ่ง
แม่น
ส่งศูนย์หลาย
สูนหลาย
อืมเออแต่ว่า
กัดแขวกัดคาง
เก
กัดแขวกัดคาง
เออ เออ
กำคอเราแล้วกำแอวเราแล้วเขย่าว่าซั้นแหมโอ
เออ เอ๊อ
ยดอก
อืม
บ่ลืมดอกเลยว่าจั่งซี้
โอ้จำได้อยู่ว่าติ
จำได้อยู่เลยว่าบ่ลืมบ่ลืมเลย
กับ เจ้นุชอีกมื้อหนึ่งที่ว่ายินเสียงอยู่ข้างห้องน้ำเอาลงเบิ่ง
อืม
ฮะ
อันที่เจ้าอันอันนั้นฝันหรืออีหลี
แม่นอยู่ อันนี้อีหลี
ของแท้
ของแท้
บ่ได้นอน
อยู่อยู่อยู่ไส
อยู่ข้างหม้อง อั่นห้องน้ำ
เออ
เออ
หม้องข้างหลัง
หลังห้องน้ำบ่
โอ้ข้างหลังมองล่างล่างถ้วยล่างชาม
แม่น อืม
มันเป็นเหตุการณ์แบบใด
เป็นไง
มื้อนั้นอยู่ผู้เดียวประมาณ ทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะอยู่ผู้เดียว
อืม
อืม
เขาออกไปยังทุ่มสองทุ่ม
อ๋อ เพิ่นไปซื้อกับข้าวกับน้ำล่ะมื้อนั้นอยู่ผู้เดียว
อ๋อ อือๆๆ
ก็เลยจั่งใดย่างไปมาจั่งใดเสียงผู้ชายครางฮือฮือใส่ฮือฮือเมื่อยหลาย
เออ
ทรงเมื่อยแรงผู้ชายคนนี้
อืมอืม
อันนี้อีหลีบ่ได้ฝัน
เออ
อันนี้บ่ได้ฝันเรื่องจริงเลยอันนี้
เอาคือคือ
กระเว้นกระเว้นเรื่องขึ้น
กลางคืนประมาณสองทุ่มเนี่ย
อื
อืม
ม
เฮ็ด
ครางอยู่ข้างห้องน้ำเลย
คางให้ฟังแหน่คางจั่งใด
เออ
ฮือ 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 โอ๊ยครางแรงอีหลีเดะ
อ๋อ คือบ่แม่นผู้เดียวคือที่มาชุดนั้นบ่ผู้อั่นผู้นั้นน่ะ
อือ ย้านแม่นอยู่ว่าผู้เดียวอยู่ล่ะ
ผู้ใส่
เออ
ผู้นั้นอยู่หลังบ้านเด้
ที่มามื้อนั้น เออ ผู้นั้นอยู่หลังบ้าน
เออก็อยู่หลังบ้านตั่วตอนนั้นเราก็เห็นอยู่หลังบ้านคือ
เราเห็น
แม่น
กันเดะ
อยู่หลังบ้านอันนี้ก็คางอยู่หลังบ้าน
ผู้ชายอยู่หลังบ้าน
เออว่าย่างไปย่างมาอยู่หั้นน่ะ
ล่ะหลังห้องน้ำ
แม่นอยู่
ทางหลังบ้านน่ะ
นี่ก็มาอยู่ข้างเลยก็เลยย่างเข้ามาในบ้าน
เออ
พอย่างไปฟังอีกก็คือเงียบ พอสักพักเราหันหลังมาครางอีกแล้วแหม
อืม
เออ
อืม
เอ้า เลยว่าก็โอ้ ก็เลยว่า
คือบ่ถามแหน่
ก็เลยถามว่า
เอ้ย
โอ้ย เพิ่นก็สิว่าอยู่ผู้เดียวบ่สิว่าตั่ว
เออๆๆ
มาหยอกอะเนาะ
มาหยอกเราตั่วบัดนี้
ปุ่นเปลี่ยนอยู่ในจะน้ำผีได้เจนุชน่ะ
อืม
แม่น
อืม
พ่อจะเรียนนั่นนี่เนาะ
อีหลีเรื่องนี้ก็ประจำเลย
อืมเออ
สองรอบสามรอบครางอยู่
อืม
ว่าแต่อยู่ผู้เดียวเอา
หั้นล่ะ
เออ
แล้ว
แล้วโอ้ยเลยว่าอิหยังน้อเลยว่าจั่งซี้ นึกคิดในใจว่าอิหยังน้อเลยว่าจั่งซี้
อืม อืมมาหยังน้อว่าติ
มาหยังน้อคิดในใจมาหยังน้อเลยว่าจั่งซี้
เออๆ ก็บ่ถามว่าสิไปหยัง
ใครอยู่เรามาเราให้โชคเนาะอ้วนว่าหันเนาะ
เออ แม่นนั่นแหล้วอืม
โอ้ก็ยังมามาเฉยเดะ
อืม
อืม
มาแบบ โอ้
ผู้นี้สิเป็นผู้ชายบ่
อันนี้เป็นผู้ชายเดะ
อืม เออ
อยู่คนอยู่คนละหม่อง
อยู่คนละหม้องเลย แต่ว่าอาจจะเป็นคนเดียวกัน
ว่า
เพราะว่าอยู่หม้องหั้นบ่หัวเราก็เห็นอยู่หั้นครั้งแรก
เออ แม่น แม่นผู้ผู้มาจากพู้นบ่ผู้อยู่ในในป่าในดงนั่นบ่
โอ๊ยอาจอาจจะใช่อยู่เดะ
สิแม่นบ่ เพราะว่าผู้นั้นผู้ใหญ่ๆแม่นบ่
แม่นผู้ใหญ่ใหญ่
อืมใหญ่
ผู้ใหญ่
อืม
อาจจะมา
บ่แม่นมาแต่โพนผีรูปหลัง
อืม
สงสัยเพิ่นมา
เอออาจสิมาจากพู้น
อยู่ใต้บ้าน
สงสัยเพิ่นสิอยากกินหยังบ่
ก็ได้
จั่งว่าเพิ่นอยากอิหยังเออ
บ่ได้ไปจักเที่ย
บ่ได้ไปหาเพิ่นจักเที่ยเนาะ
เออ จั่งว่าหั้นแหล้ว
แม่นแล้วมาบ่ายหลังเนาะ
บ่ได้เอา เอ้าตอนนั้นตอนก็ว่าสิเอาของไปให้เพิ่นเดะบ่ได้เอาไปเลี้ยงเพิ่นแหม
<laughs> แดด
แม่นแม่นแม่นอยู่
อือเราก็ต้องไปเดะ
บ่ายหลังก็แล่นแล้วเนาะ
ก็ได้เอาไปเลี้ยงเพิ่น
แม่น บ่ได้ไปหาเพิ่นโดนแล้วเดะ
บ่ทันได้ไปแต่ฝนมาแล้ว
เออเพราะว่ามันมันมันฝนมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะช่วงนั้น
มันรก งูหลายงู
แม่น
งูหลายอืมแม่นอีหลีอยู่
หลายอืม งูหลายมันรก
งูหลายมันไปยาก
อืม
บาดนี้จักหน่อยนี่สิได้ไปเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้ว
เออเกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วค่อยไปเรา
เอาบัดนี้เจ๊นุชก็เลยว่ามื้อแลงนี่บ่สิไปเลี้ยงเพิ่น
มื้อแลง
โอ๊ย มื้อแลงหั้นแหล้ว
อืม
มาเลี้ยงขอโชคต่อพร้อม
เอ๋ย ขอเสิร์กต่อแหล้ว
เลี้ย
ขอเพิ่นพู้นแหล้ว
เลี้ยงแล้วก็ขอต่อเลยอืมอืม
ย่าเพิ่น อั่นเป็นจอมขึ้นคือพญานาคนี่เนาะ
อื
แหลมขึ้นใหม่เด้พอไหวมื้อนั้นเราไปมันเป็นมน
ม เออ เออๆๆ
ขนาดเพิ่นมาในความขนาดเพิ่นมาเนาะ
ๆขึ้นใหม่
เพิ่นมาก็ยังจำหน้าเพิ่นได้อยู่นี่ผู้หญิง
อืม อ๋อ
อืม
คนนี้จำหน้าได้เดะ
อืม
อืมอืม
เออจำหน้าได้อยู่แม่นบ่
เออ ใส่กระโปรงแดงเสยพู้นแหล้ว ใส่เสื้อ
เออ
เออเพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้เบิ่งเกาะ
ใส่กระ ฮะ
เจ้าบ่ได้ฝันบ่
แบบเกือบขับตื่นตื่นแบบหลับๆตื่นๆน่ะเพิ่นมาน่ะ
วันพระ บ่แม่นอันมื้
อืม
อันนั้นเพิ่นเต้น
อย่าเต้นให้เบิ่งน่ะ
อันนั้นเพิ่นเต้นเพิ่นเพิ่นเต้น
เออตอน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 นั้นเพิ่นเต้น
บ่ได้ฝันแม่นบ่
อันนี้บ่ได้ฝันเห็นสดๆเลยนี่
เออ
ไอ้ยะ
ตอนห้าหกโมงเออตอนห้าหกโมงแลงอะเต้นสดๆเลยเต้นดิ่ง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 เอ้านึกว่าสิมาเต้นหยังให้เบิ่งอยู่
วันพระบ่ แล้วเต้นจั่งใด
เออ
หันไปอีกเอ้ายังเต้นอยู่แหม
เออ
เออไปอยู่สองคนเห็นผู้เดียว
ถาม ถามอันอันเพิ่นอยู่บ้านป้าเพิ่นอยู่ข้างบ้าน
อืม อืม
เห็นบ่แล้ววะบ่เห็นแล้วว่ะ
โอ
อืม
ข้อยละเห็นอยู่ผู้เดียว
้
อ๋อเนาะ
ไม่มีอะไรแล้ววะไม่
เพิ่นอยากให้เจนุชเห็นผู้เดียวเด้เพิ่นซื้อได้เด้
ว่ามาในความฝันมานี่ก็มาอีกก็แม่นแล้วก็คนคนผู้เดียว
เออ เออ เออ
มันดีตีเลยตัวใดกันตีรถ
คันแขวเจนุช
เอาเอาบัดนี้อั่นเอาเบิ่งเลขกันนะบัดนี้อ่าเลขอ่าเลขฝันของเจนุช
ฝัน
นี่ล่ะเลขฝันเนี่ย
นะครับเนาะ เอาเอาหัวขึ้นเนี่ยเออเออเออเลขฝัน
นี่เลขฝันนี่ล่ะนี่เลขฝันนี่
ห้าสี่ศูนย์พี่น้องห้าสี่
เนาะอืม
เออ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งเนาะ
เออ เออ
เออนี่ล่ะเลขฝันเจ้าของล่ะนี่
ครับตัดเลนสองตัวอย่าลืมห้าศูนย์นะครับเด้อ
ส่งฝันคิวแล้วเนาะพักหลังๆเนาะ
เออ อย่าลืมห้าศูนย์ศูนย์ห้านำแน่แล้วก็ห้าสี่สี่ห้า
คือว่าหาศูนย์
ฝันกะคิวผีหลอกก็ดี
โอ้ตัดเลนบ่
เออตัดเลนเอา
ตัดเด็ดเอาแม่นอยู่ดอก
อืมตัดเลนเอาครับเอ่ออย่าอย่าถิ่มเพราะว่าบ่แน่เด้ตัวเก่ามันสิหวนขึ้นมาอีกมันบินไปมันบินกลับก็ได้
ตัดเล่นเอาครับพี่น้อง
อืมผู้หญิงเนาะ
แม่น
เออผู้หญิงเด้
ยิ่งแม่น
เพิ่นตายแล้วแม่นบ่
เออ เออ
เป็นเป็นไป
คนตายแล้ว
สี่ศูนย์
ได้เบิด
เออ
สี่
เนาะ
เป็น
ศูนย์
ตัดเล่นเอาครับพี่น้อง
ไปได้เบิดตัดเลนเอา
เอฟ ซี ทุกท่านเอาก็จะขอบคุณขอบคุณเจนุชเนาะ
อืม
จ้า
อืม
ขอบคุณขอบคุณเป็นแนวทางฝากต่อพี่น้อง เอฟ ซี ว่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางจากเจนุชครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคนฝันแม่นได้พี่น้องเขามานี่บ่แม่นน้อยๆงวดละสี่งวดหางวดซ้อนๆเลยได้พี่น้องเจนุชก็ได้จนจะวันนี้จะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังได้พี่น้องเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงกันเสมอครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมักกันจังตามน้ำเพิ่นมามักกะพานครับสุขๆมันๆครับพี่น้องลำลำเลือดกันสุขุสุขคนพบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับ